พาสันติเริ่มกันเลยไหม มาเลย เธอเริ่มเลย
เดี๋ยว บอกแล้วว่า ฉันจะเข้าร่วมทุกพิธี ฉันอยากทาให้เขา เธอจะไม่ได้ทาให้วรุณหรอก
พาสันติ ปล่อยให้เธอทำ ถ้าสาวใช้ทาขมิ้นให้เขา ปัญหาของเราก็จะหมดไป และเธอก็จะได้รับรางวัลด้วย ให้เธอทาเถอะ
อย่าไปใส่ใจเลย เธอทำร้ายลูกไม่ได้หรอก
นี่คุณนายพิธีเต้นรำมีพรุ่งนี้ทำไมถึงเต้นเลยล่ะคะ
นี่ยายโง่ ฉันไม่ได้เต้นหนูมันเข้าไปในสารีของฉัน
คุณคุณนาย คุณนายเปิดประตูค่ะหนูกัดคุณหรือเปล่าคะ
พาสันติ เธอไปได้ฉันคิดว่าหนูมันไปแล้ว
ก็ก็ก็ได้ค่ะ
แต่ฉันจะเปลี่ยนชุดก่อนไปไปเถอะ
เออ เออฉันลืมชามขมิ้นไว้นี่นาโอ้พระเจ้าโอ้ยตายเถอะ
มันเข้าไป ในสารีได้ยังไง
หนูคือเพื่อนของฉัน ตอนนี้คุณจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าชามไหนมีขมิ้น ของวรุณ ฉันบอกเลยนะถ้าฉันไม่ได้ทาขมิ้นแล้วก็ ทานี้ก็จะไม่ได้ทาเหมือนกัน